ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางร้าน SuchadaLeather มาแนะนำกระเป๋าคาดหน้าอกทรงนี้ค่ะสำหรับกระเป๋าคาดหน้าอกทรงนี้นะคะ ลูกค้ามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสามสีค่ะสีแรกนะคะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ อีกสีจะเป็นสีดำนะคะ และสีแทนที่โมสะพายอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับกระเป๋าของทางร้านนะคะจะเป็นหนังวัวแท้ทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในของกระเป๋ากันเลยนะคะสำหรับกระเป๋านะคะตรงนี้จะมีซิปให้ลูกค้าสองซิปนะคะ ซิปช่องแรกนะคะลูกค้าสามารถใส่โทรศัพท์ใส่ของจุกจิกได้นะคะกระเป๋าบางเบาสบายเลยนะคะแต่ว่าใส่ของได้เยอะค่ะช่องด้านในคือกว้างมากค่ะลูกค้าซับด้านในคือสวยงามมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าจะมีผนังติดกับซิปนะคะ ซิปติดอยู่กับผนังของกระเป๋านะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็สามารถใส่ของได้นี่เลยค่ะ ช่องจะกว้างมากๆนะคะสะดวกค่ะหยิบใช้งานได้สะดวกค่ะด้านหลังของกระเป๋านะคะลูกค้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เลยตัวนี้นะคะถ้าหากว่าลูกค้าต้องการที่จะคาดกับเข็มขัดนะคะคาดเอวลักษณะของคาดเอวแทนเข็มขัดนะคะตัวนี้ก็สามารถถอดกระดุมตรงนี้ได้นะคะสามารถใส่ในช่องของเข็มขัดของขอบเอวได้เลยค่ะ สำหรับทรงนี้นะคะลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสามสีค่ะสีน้ำตาลสีแทนนะคะแล้วก็สีดำค่ะทรงนี้ราคาจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะถ้าหากว่ากำลังมองหากระเป๋าคาดหน้าอกลักษณะแบบนี้อยู่นะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สอง หก หนึ่ง เก้า แปด ค่ะตอนนี้นะคะทางร้านทำงานอยู่กับบ้านนะคะขายออนไลน์อยู่กับบ้านเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าลูกค้าอยู่ในพื้นที่นะคะต้องการจะเข้ามาชมสินค้าก่อนที่บ้านก็ได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับสินค้าดีๆของทางร้าน SuchadaLeather ค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะอย่าลืมนะคะถ้าหากสนใจสินค้า inbox เข้ามาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ